ตัวนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือช่างตัดผ้าออกนะคะ ตัวนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ในการตัดแล้วสร้างแพทเทิร์นใหม่นะคะ ช่างจะตัดตรงกลางตัวออกแล้วก็ตัดความยาวขึ้นมานะคะ ลูกค้านะคะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้ปกตินะคะ ความยาวที่แม่ค้าใส่อยู่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ลูกค้า แจ้งความยาวสั่งตัดนะคะ อยู่ที่ สามสิบแปด นิ้วนะคะ ลูกค้าควร สี่สิบสอง นิ้วยาวเกินไปนะคะ ลูกค้าขอตัดเป็น สามสิบแปด นิ้วนะคะ นี่นะคะเป็นชุดเดรสซ่อนซิปหลังนะคะ ตัวนี้นะคะสวยๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกไม้เนื้อนุ่มเนื้อนิ่มใส่ได้ทั้งวันใส่แล้วไม่คันไม่ระคายเคืองนะคะ ตัวกระโปรงนะคะ เป็นผ้าทอไหมลุงตะวันนะคะ ตัวนี้จะมีความมันความเงานะคะ ตัวนี้ก็เนื้อผ้านุ่มใส่แล้วนิ่มใส่แล้วสบายนะคะ ใส่แล้วไม่คันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใส่ไปงานเกษียณนะคะ ใส่ได้สวยๆสบายๆได้เลยค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ